สูงสูงขึ้นสุดสุดขึ้นจนหมดมือแล้วจังค่อยให้ แสงเห็นตา เด้อ โอ้ย
ครับขึ้นแล้วครับขึ้นอย่างสวยงามบั้งไฟตะไลสิบล้าน ของซุ้มหญิงทองแอนหมอกอร่อยหอม ก็ต้องขอขอบคุณคุณตา นะครับที่ ลำออยบั้งไฟให้ขึ้นแล้วก็ขึ้นสมใจนึก เรามาลุ้นต่อไปว่าร่มจะกางสมบูรณ์หรือไม่ โอ้โห ร่มกางสมบูรณ์ครับท่าน โอ้ย
ทีมงานก็ ดีใจนะครับ ทีมงานที่ครับ เป็นทีมงานทำบั้งไฟนะครับ